สวัสดีจ้าแฟนๆ JDum ทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้เอฟเอคัพอังกฤษรอบ 8 ทีมสุดท้าย Sport 88S ให้คุณได้มากกว่า ให้โชค 2 ต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท รางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ @sport88s ที่นี่ที่เดียว Line @sport88s ตี 1ตรงนะพวกแกนะ ไปกันที่ซิตี้กราวนะ บ้านของนอตติงแฮม ฟอเรสต์ทีมเจ้าป่านะ อันดับ 8 จากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ จะเปิดบ้านพบกับรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างอภิมหามหามน้ำหน่อยจากวารายการโพที่เป็นที่จุดนาม ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะ โดยฟอเรสต์เนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 จาก 5 นัดหลังสุดนะ ส่วนหงแดงชนะ 4 แพ้ 1 ก็ถือว่าฟอร์มพอๆกัน Head to Head เนี่ย 5 เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ฟอเรสต์ไปเกมเดียวนะ แต่เจอกันล่าสุดนู่นเลย 1999 เลย สมัยที่ฟอเรสต์ยังโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ แล้วก็เสมอกันไป 2-2 ที่ซิตี้กราวนี่แหละ ยุคนั้นยังเป็นเจมี่เลดแนปไมเคิลโอเว่นยังยิงประตูให้ลิเวอร์พูลอยู่เลยอ่ะอ้าวทีนี้มาดูตัวผู้เล่นที่เข้าไปจะลงสนามมาหน่อยก็แล้วกันเนาะฟอเรสต์ตัวหลักๆในพวกโจวอร์รโทเบียสฟิเกเรโดนี่เล่นเกมรับ ตรงกลางมีกองกลางตัวยืมจากแมนยูไนเต็ดอย่างเจมส์การ์เนอร์คุมเกมเล่นร่วมกับแรนเยสเนาะคู่กองหน้าเคนนันเดวิสกับเบรนแนนจอห์นสันนะจ๊ะส่วนของนางลิเวอร์พูลหมุนทีมแน่นอน ประตูเบริซุงเบเกอร์นะแนวรับเทรนต์นี่เจ็บใช่ไหมจะใช้โจโกเมสนะเล่นกับแอนดรูโรเบอร์สันทางกว้างเซนเตอร์แบ็กเชลมาติฟกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะจ๊ะมิดฟิลด์ฟาบินโยนาบีเกตาและเคอร์ติสโจนน่าจะพร้อมทั้งหมดข้างบนเนี่ยทาคุมิมินามิโนะอายิโนโมโตะนี่เล่นแน่นอน โรเบโตฟิมิโนที่ฟอร์มดีอาร์เซนอลก็น่าจะได้ลงและอีกหนึ่งคนดิโก้โชตายิงประตูได้กับอาร์เซนอลแต่ฟอร์มไม่ดีก็น่าจะได้ลงเช่นเดียวกันนะคู่นี้ ลิเวอร์พูลบุกไปบังคับชนะ 2 ประตูพวกแกจะโอเค 50% อยากโอเคเวอร์เวอร์ฟินสุดๆต้อง 3 ประตูขึ้นไปซึ่งแนะนำอยู่แล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าทุกกระบวนท่าแม้จะเป็นตัวสำรองก็ตามนะฟอเรสต์อาจจะเก่งก็จริงแต่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยมันยากเหมือนกันนะช่วงนี้ลิเวอร์พูลมั่นใจสุดๆ 2 ประตูจะดำว่าหงแดงไปถึงใน 90 นาทีเพอๆนะฟอเรสต์บุกแรกนะยับกว่านั้นด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นวันนี้หงแดงลิเวอร์พูลโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจ JDum ภาษาไทยนะ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่ OKJdum นะ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ JDum ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ใน TikTok ใคร follow ฉันอยู่กด follow เพิ่มเติมให้ได้เลยใครที่ดูอยู่นะ JDum Official และอยู่หอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนเดิมนะจ๊ะดูแลสุขภาพกันด้วยกันแล้วกันนะโอเค JDum มาใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้า